Play along. Let's go. Let's go. Party rock is in the house tonight. Everybody just have a good time. And we gon' make you lose your mind. Everybody just have a good time. Party rock is in the house tonight. Everybody just have a good time.
อ่ะช่วงนี้ช่วงสุดท้ายนะครับกับ
ค่ะ ใช่แล้ว
Indie Return ช่วงนี้ผมให้ชื่อช่วงว่า Indie Candid
อินดี้ candid
อ่า
candid นี่รู้สึกว่ามันจะแอบแอบส่องส่องๆแบบพี่เผลออะไรอย่างงี้ไหมคะ
ใช่ใช่ต้องเล่นทีเผลอบางคนเนี่ยอาจจะแบบไม่รู้ตัวว่า
เออ เออ
ทำอะไรแบบนี้ไปบางคนจะไม่รู้ตัวว่าอ้าวเราก็มีเรื่องขำๆนะ
นี่เราจะไป candid นี่เราจะไป candid ใครยังไงคะ
นักฟุตบอลไทยของเรานี่แหละครับรายการเราเป็นอยู่ในช่องฟุตบอลไทยเราก็ต้อง
อ๋อ
candid นักฟุตบอลไทย
อ่า
เดี๋ยวไปดูว่าเทปแรกเนี่ยโอ้โหอย่างที่เกริ่นไปเมื่อกี้นะหนุ่ม
ตัวเลือกของหนู
ตัวเลือกสี่คนเนี่ยเนียบไปแล้วมันอาจจะดูไกลเกินไป
อ่า อ่าอ่า
เป้สเลอโดมกรลำเคนเทเดตหรือว่าณเดชน์เนี่ยอาจจะดูห่างไกลชีวิตความความเป็นจริงใช่
ใช่ ไหนๆหนูก็อยู่ช่องบอลไทยแล้วเผื่อจะได้แฟนเป็นนักฟุตบอลอ่ะ
เผื่อจะได้นักฟุตบอลเนี่ยมาเป็นแฟน
เอา
อาจจะแบบว่าถูกสเปคไปดูสไตล์การแต่งตัวของเขาก่อนที่เขาจะไปเตะบอลเนี่ยไปดูกันว่าเป็นยังไงไปดูกันเลย
ไปค่ะ ไปค่ะ
เป็นสไตล์เป็นสไตล์
เป็นไง
พี่คะ
ว่า
บางทีเนี่ย
อ่ะ
หนูก็ <laughs> อย่างที่บอกว่าหนูแคร์สื่อมากๆเลย
ถ้าใส่รองเท้าอย่างนี้ไปเดินด้วยนี่ไหวไหม
ก็ ร้อยเมตรได้ไหม
หน้าตาพอไหวไหม
<laughs> แล้วโอเคพี่เขาก็น่ารักพี่ดำดำอ๋อ
รู้จักชื่อเขาเปล่า อ่าลังลังสรรค์เอมิโรจน์ลังสรรค์ เพี้ยนไปเลยลังสรรค์เอมิโรจน์
<laughs> ค่ะ
ดำดำชื่อเล่นนี่เท่มากเลยนะดำดำเนี่ย
พี่ดำนั่นเอง <laughs> ดำดำ
กับหน้าตานี่โอเคนะก็เข้มเข้ม
อ๋อได้อ่ะ
ผิวเข้มเข้มหน้าตาแบบอ่าเป็นหนุ่มแบบมาดแมน
ใช่ คือชายไทยอ่ะเอ่อมาตรฐานชายไทย
ใช่ แต่ว่าสิ่งที่ต้องปรับปรุงคือ
พี่คะซักรองเท้าเถอะค่ะ
รู้ไหมว่ารองเท้าของเขาเนี่ยคู่ละเจ็ดพัน
ค่ะ เจ็ดพันบาท
เจ็ดพันบาท
โอ้โหพี่คะ
ครับ
สภาพณตอนนี้
เท่าไหร่ครับ
ร้อยหนึ่งจะเอาไหม
ร้อยหนึ่งก็ยังไม่เอา คือวันนั้นเนี่ยก็ไม่ได้ตั้งใจจะไปแกล้งเขาหรอกนะแต่ว่าเห็นแล้วมันแบบอดสมเพชเอ้ยไม่ใช่สงสารไม่ได้
อ๋อ <laughs> แล้วมีเปรียบเปรียบเทียบด้วยนะพี่ตู่
บีเพื่อนเดินมาเนี่ยโอ้โหใหม่กริปเลย
ความแตกต่าง
สะท้อนของเพื่อนนี่สะท้อนเข้าตาแสงเข้าตาเลยของดำดำนี่อะไรนะ
เออ ดำดำ
ไม่บอกไม่รู้ว่าคู่ละเจ็ดพัน
อย่างที่บอกว่ามันเก่าอาจจะทำให้เสียอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
อืม เอาแต่ว่าเขาบอกว่าเขาบอก
อ่า
ใส่ใหม่ๆเขาไม่เตะไม่ถนัด
ใช่ไหมแบบชินเท้าแล้วอะไรแล้วอย่างงี้ไง
อ่าอาจจะเป็นอย่างนั้น อ่าอาจจะเป็นอย่างนั้นไปก็เลยแบบขี้เกียจล้างขี้เกียจซัก
เออก็คิดซะว่าจะคิดซะว่าคือเอ่อความสามารถที่เขามีอยู่อาจจะแฝงไปด้วยความแบบกังเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ย
อย่างนี้อืม อ่า อย่างนี้เรียกกังไหม
<laughs> กังนี่
ให้คะแนนความกังเลยเหรอเอาไปกี่กะโหลกคะแนนความกัง
กัง เอ่อสิบกะโหลกค่ะ
สิบกะโหลกเลยจากเท่าไหร่เนี่ย
สิบค่ะ
<laughs> ไป ปรับปรุงด่วนนะครับรังสรรค์เอวิโรจน์ดำดำ
ค่ะ ใช่พี่ดำๆนั่นเองนะคะ
พี่ดำดำของน้องรุ่งนะ
อ่า
ก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้เผื่อครั้งหน้าไปเนี่ยอาจจะไม่เจอรองเท้ากลางๆแล้ว
ใช่ค่ะเดี๋ยวไม่ใช่ครั้งหน้านี่เอี่ยมมาเลย
นามตามนามสกุลเลยเอวิโรจน์
เอี่ยม อ่า
นะครับอ่ะนี่ก็เป็นช่วงที่สามช่วงสุดท้ายกับ Indy Candid นะก็
ค่ะ
แสบๆคันๆ
ถูกต้อง
กับวงการฟุตบอลไทยแล้วกันนะครับก็ไม่ได้เอามาทำร้ายเอามาแฉให้ดูเฉย
อืม ใช่เรียกว่าเป็นมุมน่ารักน่ารักแล้วกันเนอะบางมุมเราไม่เห็นอ่ะ
ๆนะนะครับเรา ใช่ไม่ค่อยมีใครเห็นหรอกบางทีแล้วก็อ่ะอาจจะปากเสียไปบ้างแต่ก็แซวๆหยอกหยอก่
ค่ะ อ่าใช เขาเรียกว่ารักนะถึงหยอกเล่นอ่า
อ่ะ จุ๊บจุ๊บใช่ไหมอ่านะครับวันนี้ก็เวลาหมดหมดเวลาแล้วสำหรับเทปแรกของ
ใช่แล้วค่ะ
Indy Return นะ
ถูกต้องค่ะ
ผมแล้วก็มิสมันแก้ว
ถูกต้องค่ะ
<laughs> ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสัปดาห์หน้าก็ยังมีอยู่เหมือนเดิม
ใช่แล้วค่ะ
ติดตามกันได้นะครับกับ Indy Return นะสัปดาห์หน้าเดี๋ยวเดี๋ยวกมลอินทนะจะกลับมาด้วย
ใช่เราก็จะเป็นเอ่อ Indy Return ชาชาชา
อ่านะครับเพิ่มความเฮฮานะครับรวมไปถึงเรื่องราวต่างๆที่เราจะเอามาพูดคุยกันในช่วงแรกที่จะมี
อ่า เออ ใช่ค่ะ
มาให้ท่านผู้ชมได้ติดตามกันเราประกันความฮานะครับโดยผมผู้หมายกิษณะและก็น้องรุ่ง
ค่ะ ค่ะ
นะครับที่จะมาสร้างเสียงรอยยิ้มแล้วก็เสียงหัวเราะให้กับท่านผู้ชมนะครับในวงการฟุตบอลไทยวันนี้เราสองคนต้องลาไปแล้วพบกันใหม่กับ Indy Return นะครับสัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Every day I'm shuffling. Shuffling, shuffling.